สวัสดีครับวันนี้เรามากินมาม่านะครับ
เอาเลย เอาดูดิ
หิว
ผมกินแล้วนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะดราม่าอีกว่า
ใช่พอกินแล้วมือเห็นกันเต็มตา
กินไปแล้วอิ่มแล้ว นาน ไป
ไม่อยากพูดนะ พูดไม่ได้หรอก
ตลาดนัดมา อย่าพูดจะพูดแต่ว่าจะพูดเองไปตลาดนัดมาเดี๋ยวมันสำลัก หวานมากแต่พวกกินของหวานเยอะไม่ได้นะทุกวันนี้นะ กินแล้วมันจะหน้ามืด ถุงละ20 บาท มันหอมพอไปเดินตามตัวนี้แหละ กลิ่นมันหอมนะ
ลอง
ถ้ามันร้อนอย่าเพิ่งกินนะลูกค่อยๆกิน ก็จะกินหมดแล้วเนี่ย
ไม่กินแล้ว
มันทำไมกินแต่เส้นน่ะกินพวกเนื้อมันด้วยกินเนื้อมันได้ ไม่เห็นหน้าเลย อุ้ย
หยิบน้ำให้มูหน่อย
แมง
มือมาด้วยไว้ พ่ออร่อยไหม
อร่อยครับ โอเคครับนนไปแล้วครับลากันไปแล้วครับผมขอบคุณมาก ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ฝากเป็นกำลังใจเดี๋ยว ฝากเป็นกำลังใจให้3ช่องเลยนะครับผม แอปฟ้า แดงแล้วก็ ดำครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยไปแล้วครับผม ไปจริงๆแล้วสวัสดีครับผม